ก็มีกิจกรรมบันเทิงบ้างทีก็มีปาร์ตี้กินเหล้ากันอะไรก็จัดโต๊ะกินกันอะไรเงี้ย
เราใช้พื้นที่ตรงนี้ทำอะไรมากกว่ากันครับ
เป็นเรื่องงาน
เอาเรื่องงานนะฮะ
เอาภาพลักษณ์ที่ดีนะ ตอนนั้นพี่ก็ยังไม่ได้ลาออกมานะขาหนึ่งก็ยังเป็นทำควบคู่กันเพราะเราไม่รู้มันจะรุ่งหรือเปล่ามาเช่าออฟฟิศก็เริ่มต้นที่นี่แหละทำคนเดียวก็ทำทุกอย่างพยายามหาคนเก่งๆมาร่วมงานซึ่งมันก็ยากอีกแหละบริษัทเราเล็กอะ
ทำควบคู่เหรอครับ
no name
อ่า
เวลาคุณไปประกาศรับสมัครใครมาใครจะมาสมัครเพราะเขาไม่รู้จักเราก็รู้นะว่าบางอย่างที่สร้างขึ้นมาจะมีแต่คนใช้ไม่มีคนยอมจ่ายตังค์ให้เราใครทำธุรกิจเทคโนโลยีจะรู้เลยมันใช้เงินมหาศาลจริงๆในการทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนหรือค่าการตลาด
ครับ อืม Livinginsider ของเราจะมี product ค่อนข้างเยอะมีแอปมีฟีเจอร์ใหม่ๆตลอดก็คือชั้นนี้เป็นคนพัฒนา
เยอะ เยอะ ใช่ชั้นนี้หมดเลยห้องนี้ก็จริงๆจะมีความเหมือนช่างกลหน่อยนะชอบเขียนอะไรเต็มไปหมดเลยบนนั้นอ่ะไอ้นี่สร้างภาพบอกเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เปิด YouTube ดูเพลงอยู่เลยตอนนี้เปลี่ยนเป็นงานละ
ทุกคนคงอยากรู้ความเป็นมาเกี่ยวกับ Livinginsider ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมได้นัดพี่ตาลเอาไว้นะครับที่ Living Co-Space ชั้น เจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกข้อมูลตั้งแต่จุดเริ่มต้นของ Livinginsider กันเลยนะฮะรวมถึงมีพนักงานกี่คน มีแนวทางการบริหารพนักงานอย่างไรบ้างนะครับ รวมถึง product ต่างๆที่เราพัฒนาอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็เป้าหมายในอนาคตของ Livinginsider หลังจากนี้เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปหาพี่ตาลกันดีกว่าครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Co-Living Space นะครับ คือที่ชั้น เจ็ด นะฮะ ตอนนี้ก็เนี่ยเจอแล้วเจอตัวแล้ว CEO ที่เรานัดไว้นะครับ พี่ตาลสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับปาน
ได้ครับ เท้าความก่อนนะพี่ตาลจากที่เราทำคลิปสั้นกันไปอะแล้วก็ได้ปล่อยออกไปต้องบอกว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดี หลายๆคนก็เลยอยากจะรู้ที่มาที่ไปของพี่ตาลอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวบริษัทของเราด้วยทำความเข้าใจไปพร้อมกัน
อืม อืมได้ครับ
โอเคครับพี่ตาลชั้นนี้คืออะไรครับ จริงๆ
ชั้นนี้จริงๆเราก็เรียกกันว่า
ใช่
co-space
อ่ะฮะ
ก็คือมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า multi purpose room แล้วกันพอเราเห็นว่าบริษัทมันโตขึ้นอ่ะหลายๆครั้งเนี่ยบางทีห้องประชุมเล็กๆเนี่ยมันจุคนไม่พอละ
ครับ
เวลามีกิจกรรมที่คนต้องเข้ามาทั้งออฟฟิศเนี่ยสมมติว่ามีอะไรที่ต้องประกาศหรือบอกสื่อสารทั้งออฟฟิศพร้อมๆกันเนี่ยควรจะมีพื้นที่สักที่หนึ่งก็เลยมาเช่าตรงนี้แล้วก็ดีไซน์มันสักสามร้อยห้าสิบตารางเมตร
อืม
นอกจากกิจกรรมออฟฟิศ ที่เป็นงานเป็นการแล้วก็มีกิจกรรมบันเทิงบ้าง
อ่า
บางทีก็มีปาร์ตี้กินเหล้ากันอะไรก็จัดโต๊ะกินกันอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้เป็นกิจกรรมที่พี่ชอบมากกว่ากิจกรรมของงานด้วย
อ่าถ้าเราแบ่งเปอร์เซ็นต์เราใช้พื้นที่ตรงนี้ทำอะไรมากกว่ากันครับ
ส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องงาน
เอาเรื่องงานนะฮะ
เอาภาพลักษณ์ที่ดีนะ
แล้วแต่จริงๆก็จะเห็นว่ามันจะมีแบบเนี้ยมีโต๊ะพูลให้เล่นแล้วก็มีเก้าอี้นู่นถึงสองตัวตรงเนี้ย
ใช่ครับก็ให้น้องๆพี่คิดว่ามันอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่คนรุ่นใหม่ก็อาจจะแบบรู้สึกว่าบางทีทำงานแล้วเขาเครียดๆอยากจะหาพื้นที่ที่มันไม่ใช่ห้องทำงานที่นี่เขาก็สามารถใช้พื้นที่นี้ได้
ก็พนักงานสามารถมารีแลกซ์ตรงนี้ได้ ครับ แม้แต่ production ก็ใช้ถ่ายคอนเทนต์ที่นี่ประจำเลย
ใช่ครับ เห็นวิดีโอสวยๆหลายตัวของ production ก็มาจากที่นี่
แน่นอนอยู่แล้วอาจารย์
ขอขอบคุณมาก
<laughs> ทีนี้อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นของ Livinginsider มันเริ่มมาได้ยังไงครับ
ก็ประมาณว่าเมื่อเมื่อสักสิบปีก่อนอะถ้าจำไม่ผิดที่ตอนนั้นอยู่ในวงการอสังหาเป็นพนักงานเอกชนคนหนึ่งของบริษัทอสังหาแล้วเราก็มองว่าเอ๊ะเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบอ่านบทความเกี่ยวกับการลงทุนด้านอสังหา
ครับ ครับ
เรามักจะเห็นเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนที่วิเคราะห์โดยละเอียดเนี่ยโดยกูรูหลายๆท่านเนี่ยอยู่ในเรื่องของตลาดหลักทรัพย์หรือหุ้นแต่อสังหานี่มีน้อย
ครับ
ก็เลยมองว่าเราจะทำยังไงดีให้มันเป็น
อืม
community ของการเล่าเรื่องราวของ
การลงทุน
ของธุรกิจอสังหาแบบว่าตัวไหนมันน่าซื้อเออซื้อเพราะเหตุผลอะไรเราได้เป็นคนเขียนด้วยเราก็แสดงความเห็นของเราด้วยขณะเดียวกันคนอื่นเขียนเราก็อ่านความเห็นของคนอื่นมันก็ทำให้คอนโดหลายๆที่นะขายดีมากๆจากบทความของเราพอทำไปสักระยะหนึ่งก็รู้สึกว่าเออบางทีก็จะมีคนเริ่มจะรู้สึกว่าเอ้ยในเมื่อคนเข้ามาอ่านกันเยอะแล้วผมมีของอ่ะผมอยากมาปล่อยของที่นี่ได้ป่ะเออผมอยากจะขายของของผมเองเนี่ยก็เลยเริ่มไอเดียว่าเอ้ยงั้นเราทำ
อ่า อ่า อืม ครับ อืม
Marketplace ลงไปในเว็บฝั่งที่เป็นคอนเทนต์ด้วยเลยแล้วกัน
อ่า
นะครับก็เป็นที่มาที่ไปที่เราก็ขยายทีมในการทำ
อืม
Marketplace แล้วก็กลายเป็น Livinginsider ปัจจุบัน
ตอนนี้ Livinginsider มีพนักงานกี่คนแล้วพี่ตาล
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนได้
ร้อยยี่สิบคนแล้วพี่ตาลพอจะจำวันแรกได้ไหมตอนที่เราเริ่มต้นนะณตอนนั้นเรามีพนักงานกี่คนนะครับ
คนเดียวพี่นี่แหละคนเดียวใช่ตอนนั้นพี่ก็ยังไม่ได้
ก็ก็คือพี่ตาล
ลาออกมานะขาหนึ่งก็ยังเป็นทำควบคู่กัน
ทำควบคู่เหรอครับ อ๋อ
ว่าเราไม่รู้มันจะรุ่งหรือเปล่ามาเช่าออฟฟิศก็เริ่มต้นที่นี่แหละทำคนเดียวก็ทำทุกอย่าง
อืม
เป็นบัญชีเองเขียนบทความเอง test ระบบเองอะไรต่างๆในการคอมเมนต์คุยกับโปรแกรมเมอร์ในการช่วยสร้างระบบให้มันดีขึ้น
ครับ อืม
อย่างเงี้ยครับแล้วหลังจากนั้นประมาณสักเดือนหนึ่งก็ทยอยเพิ่มขึ้นทีละคน
โอเคครับทีเนี้ยพอเห็นแล้วจากวันแรกพนักงานสิบคนผมดูรูปจาก outing ใช่ไหมพี่ตาลแต่ตอนนี้น่าจะเข้าปีที่สิบแล้วใช่ไหมครับ
ครับ เกือบปีที่สิบละ
เกือบปีที่สิบแล้วพนักงานก็ร้อยยี่สิบคนแล้วทีเนี้ยผมก็เลยอยากรู้ว่าพี่ตาลมีวิธีการบริหารพนักงานยังไงครับเพราะว่าผมเชื่อเลยว่าสิบคนกับร้อยคนนะวิธีการมันไม่เหมือนกันแน่นอน
ครับ ใช่ใช่ก็คือ พูดง่ายๆว่าเวลาเรามีพนักงานน้อยๆเนี่ยการบริหารเราจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่า ยังไงครับพี่ตาล
เวลาเรามีพนักงานเยอะก็อีกแบบหนึ่งจริงๆมันไม่ใช่แบบพี่มาสร้าง
ครับ
Living นะในกลับกัน Living มันก็สร้างประสบการณ์หรือว่าสร้างสร้างตัวพี่ขึ้นมาด้วยใช่มันมันสลับกันสร้างนะครับถ้าตอนเล็กๆเนี่ยเราแทบจะไม่ได้คิดเรื่องการบริหารเลยนะเพราะว่า
ให้พี่ด้วยอ่า ทำงานอย่างเดียวเลย
ทำงานอย่างเดียวหาเงินก่อนเอ๊ะหรือว่าทำยังไงให้มันมีรายได้เข้ามา
อืม
พอพนักงานน้อยเนี่ยเราก็เป็นพนักงานคนหนึ่ง
ครับ
ทำทุกอย่าง
อืม
Chief of everything
อ่า
ทำทำทุกอย่างเลยบทความตรวจสอบบัญชงบัญชีส่งภาษีเรื่องเงินเดือนอะไรต่างๆทำทำทั้งหมด
ครับ
นะครับพอมันทำหมดขนาดนั้นน่ะแน่นอนมันไม่มีเวลาคิดจะไปบริหารหรอกเราจะทำได้แค่สองอย่างก็คือหนึ่งวินัยในการทำงานของเราต้องตรงเวลากับลูกค้าต้องทำมันอย่างสม่ำเสมอใน period time คือรักษาวินัยก่อนอันดับแรกในในตอนเริ่มแรกที่มีพนักงานไม่เยอะอันที่สองเนี่ยพยายามหาคนเก่งๆมาร่วมงาน
อ่า อืม
ซึ่งมันก็ยากอีกแหละเพราะอะไรบริษัทเราเล็กอะ แล้ว no name
อ่า
เวลาคุณไปประกาศรับสมัครใครมาใครจะมาสมัครเพราะเขาไม่รู้จักตรงนั้นอาจจะต้องใช้ความสามารถในการเจรจาหน่อย
อ่า
นะครับว่าพอเราเจอคนที่คิดว่ามันใช่เนี่ยเราจะทำยังไงให้เขาเนี่ยอยากจะมาอยู่กับเรา
ครับ
ถ้าถามว่าเงินเดือนสู้บริษัทใหญ่ได้ไหมก็คงไม่ใช่
ครับ
แต่พี่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการเสนอเรื่องอื่นไปแล้วก็เรื่องให้เขาเห็นว่าอนาคตเรากำลังจะไปทิศทางไหน
อืม
ถ้าเขาเชื่อเราเขาก็จะมาอยู่กับเราเวลาคนเยอะเนี่ยพี่จะใช้หลักๆอยู่สองข้อสองสอเสือ
อ่ามีอะไรบ้างครับ
หนึ่งคือสติ
ครับ
สองคือสื่อสาร
อืม
มันสำคัญยังไงมันเหมือนกับพอพนักงานมันเยอะมันเรือมันลำใหญ่ลำเล็กๆเราจะบอกเฮ้ยจะจอดตรงนี้จะแวะตรงนี้มันไม่ได้แล้วเพราะคนพายบางคนมันจะเริ่มแบบอ้าวทำไมพี่ไม่บอกผมล่วงหน้า
อ่า
อ่าบางทีก็ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นการสื่อสารสำคัญมากๆสำหรับบริษัทที่กำลังโตพี่คิดว่าสื่อสารกับสติ
ใช่ใช่ครับ สติ
สติมันสำคัญเวลาเพราะว่าทุกครั้งการสื่อสารบางทีมนุษย์ก็ยังเป็นคนอยู่มีอีโก้เนาะมีอารมณ์บางทีเราหงุดหงิดกับเรื่องอะไรบางอย่างถ้าเราสื่อสารในลักษณะที่เป็นคำพูดที่รุนแรงออกไป
ใช่ อืม
น้องๆบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าน้อยใจใช่แล้วก็การที่ทำให้ทำงานเนี่ยออกมาได้ไม่ค่อยดีเราอาจจะต้องปรับคำพูดเลือกคำพูดที่มันกลายเป็นคำพูดที่ได้ผลแบบเดียวกัน
ใช่ครับ อืม
แต่ไม่ได้ทำให้จิตใจเขารู้สึกแย่
อ่า
ใช่ยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมติว่า งานมันเร่ง
ครับ
บางอย่างแทนที่พี่จะบอกว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ
อืม
ขอส่งนี้ได้ไหมประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมอันนี้คือการสื่อสารแบบด้วยอารมณ์ทั่วไปแต่เราจะเปลี่ยนใหม่
อืม
เฮ้ยโทษทีน้องตัวนี้พี่คิดว่าลูกค้ากำลังเร่งเป็นไปได้ไหมที่ได้ศุกร์นี้อ่าเห็นไหมคำเดียวกันแต่ว่า
อ่า
ไม่ได้เป็นการบังคับเขามากแต่จริงๆถ้าคนมีความรับผิดชอบจริงๆอ่ะเขาจะหา solution ให้เราเอง
อืม
ใช่คือเราถ้าเราปรับคำพูดนิดนึงเนี่ยบางทีเรื่องการสื่อสารกับน้องๆพนักงานมันก็ทำให้เราดีขึ้นเพราะบางทีลักษณะการที่เราสื่อสารไปไม่ชัดเจนบางทีมันก็งานมันก็ออกมาทำเสร็จก็แก้บ่อย
อืม อ่า
อันนี้ก็จะเป็นประจำแต่ก่อนพี่เป็นอย่างนี้ประจำปาก็รู้พี่แก้บ่อยมาก
บ่อยมาก
หลังๆเนี่ยพอเราได้ทีมที่ค่อนข้างดี
ไม่รู้แก้อะไรเยอะ
<laughs> ใช่หลังๆพอเราได้ทีมค่อนข้างดีเราไว้ใจแล้วเนี่ยแล้วน้องๆก็รู้สไตล์พี่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแก้บ่อยบางทีมาปุ๊บพี่ก็แอปพูฟละก็คือเข้าใจกันมากขึ้นสื่อสารกันมากขึ้นไงผู้บริหารหลายคนที่มาจากองค์กรเล็กๆบางทียังสื่อสารแบบเดิมอยู่
ครับอืม อืม ได้ ครับ อืม
คือว่าอยากได้อะไรก็พูดตอนนั้นแต่บางทีพอคนมันเยอะมันกระทบหลายๆคน
อ่าใช่ครับ
ใช่ฉะนั้นต้องคิดก่อนที่จะพิมพ์หรือแม้แต่คิดก่อนที่จะพูดบางทียกหูโทรไปโวยวายเลย
ครับ
ตอนหลังๆก็ต้องเอ้ยใจเย็นก่อน
อ่า
ใจเย็นก่อนแบบมีสตินิดนึงเดี๋ยวเราจะสื่อสารยังไงดีเนี่ยให้น้องๆเขาเข้าใจมากขึ้น
อ่า ครับ Livinginsider ครับเข้าสู่ปีที่สิบแล้วพี่ตาลแบบล้มเหลวบ้างไหมครับระหว่างทางที่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้
โอ้ประจำอ่ะพี่ว่าเจ็ดในสิบเลยอ่ะปกติแล้วพี่คิดว่าล้มเหลวน่าจะใช้ได้กับคำที่คนที่มันทำแล้วหยุดอ่ะอันนั้นอ่ะเรียกล้มเหลวคือไม่ทำต่อ
เออเนี่ยเออใช่ใช่ครับพี่ตาล
แต่ถ้าเรายังทำต่อเนี่ยไม่เรียกล้มเหลวนะเขาเรียกว่าเรียนรู้มันมีความต่างกันตรงนี้นิดนึง
ครับ อืม อ่า
แล้วพอเราเรียนรู้ไปบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันจะเจอของที่ใช่
ครับ ครับ
พอมันเป็นของที่ใช่อ่ะลูกค้าก็จะจ่ายเงินให้เรากับสิ่งนั้นเอง
อืมถ้าเรายังทำอยู่แสดงว่าเรากำลังเรียนรู้ไปเรื่อยๆและพร้อมที่จะเติบโตไปเรื่อย
ใช่ ใช่ครับ เราหาเวใหม่ในการพัฒนาหรือไปเจาะดูดิว่าที่เขาไม่ใช้เพราะอะไรมันเป็นเรื่องของธุรกิจที่เจ้าของจะต้องเปิดใจให้กว้างเวลามีลูกค้า
ๆอืม
feedback
ครับ
อันนี้เป็นคำหนึ่งที่ที่นี่ก็เขียนไว้ใน Co-Space ก็จะมีมุมนั้นที่เขียนของ Bill Gates Your most unhappiness customer are your greatest source of learning หมายความว่าลูกค้าที่ไม่พอใจสินค้าคุณมากที่สุดเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับบริษัทของคุณ
อืม
ใช่เพราะมันจะทำให้ feedback ตัวนั้นทำให้คุณพัฒนาสินค้าต่อคนที่ใช้เป็นคนมาบอกเองอันนี้ดีที่สุดละ
อืมมันมีอันหนึ่งพี่ตาลเท่าที่ทราบอะส่วนใหญ่บริษัท
อืม
tech จะเป็นต่างชาติที่เข้ามาทำค่อนข้างเยอะเราต่อสู้กับทุนต่างชาติได้ยังไงครับพี่ตาล
อืม พี่ว่าของ Living แนวทางของเราเนี่ยในการทำเนี่ยจะแตกต่างจากเจ้าอื่นอย่างหนึ่งคือเรามอง product ต่างๆของเราอ่ะเป็นเรื่องของ innovation อ่ะ
อืม
อะไรที่ยังไม่มีหรือทำให้มันทำงานให้มันง่ายขึ้นอ่ะเกี่ยวกับวงการอสังหาที่เป็นแพลตฟอร์มพวกเนี้ย
ครับ อือฮึ
เราจะพยายามสร้างมันขึ้นมาทั้งที่บางทีเราก็รู้นะว่าบางอย่างที่สร้างขึ้นมาจะมีแต่คนใช้ไม่มีคนยอมจ่ายตังค์ให้เราอันนั้นคือเคล็ดลับแล้วก็
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งคือเราค่อนข้างจะจริงใจกับลูกค้า บางอย่างในเรื่องของ price strategy ถ้าเกิดจะเทียบกันกับคู่แข่งทั้งหมดเนี่ยในคู่แข่งในธุรกิจเราก็ loss เพราะธุรกิจนี้ใช้เงินเยอะ
ครับ
ใครทำธุรกิจเทคโนโลยีจะรู้เลยมันใช้เงินมหาศาลจริงๆในการทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนหรือค่าการตลาด
อืม
ทุกเจ้าก็ต้องอยากมีกำไร เมื่ออยากมีกำไรก็ต้องไปใส่เพิ่มในแพ็กเกจของลูกค้าใช่ไหม
ครับ
เอาจริงๆ cost ของเราเนี่ยจะไม่แพงเทียบกับเจ้าอื่น
อืม
ในมุมมองของธุรกิจเนี่ยถ้าเทียบกันว่าต่อ unit per cost เผื่อเราทำแทบจะเท่าทุนด้วยซ้ำ
ครับ
คำถามคือแล้วอยู่ยังไง เราก็พยายามกระจาย
อืม
business model ไปหลายๆตัวเพื่อให้มันชดเชยกัน จะเห็นว่าเราพยายามมีหลายๆ
อืม
business model ที่อยู่ข้างในของ Livinginsider เพื่อตรงนั้นอาจจะให้ลูกค้า เพราะเราคิดว่าลูกค้าก็ไม่อยากให้เขาจ่ายเยอะเพราะเขาก็มีภาระอย่างอื่น แล้วก็เอาตัวอื่นมาเติมอะไรเงี้ยเพราะลูกค้าหลายๆคนก็จะพูดว่านอกจากแพลตฟอร์มมันมีฟังก์ชันที่หลากหลายใช้งานง่ายแล้วเนี่ยก็ยังพูดถึงเรื่องราคาด้วย
ครับ ครับ
อันนี้คือสูตรความสำเร็จของเรา
อ่า ครับ ทำไมพี่ตาลถึงหลงใหลในเทคโนโลยีครับ หรือว่า innovation ต่างๆ ที่เราพยายามทำอยู่ เสิร์ฟลูกค้าเรื่อยๆเลย
พี่ว่าพวกเทคโนโลยีหรือ innovation มันเป็นอะไรที่สร้างพลังให้พี่อยากตื่นนะพี่รู้สึกว่าการทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันตื่นเต้น
อืม ชอบความท้าทาย
ชอบความท้าทายใช่ชอบแบบตื่นมาตอนเช้าเฮ้ยไอตัวนี้มันจะไปยังไงต่อวะมันได้คิดมันได้ทำ
อ่า อืม อืม
ใช่อันนี้คือสิ่งที่แบบทำแล้วมันรู้สึกสนุกอ่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวพี่ตาลพาไปดูแผนก dev ได้ไหมฮะ ที่เราได้ผลิต product ต่างๆออกมา
ได้เดี๋ยวพาไปดู
ชั้น dev ไปครับไป
อันนี้เป็นชั้นหกทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น dev หมดเลย
อ่า
นะครับเป็นโปรแกรมเมอร์หลักๆแหละ
ครับ
เต็มฟอร์เนี่ยพี่คิดว่าน่าจะสักสี่สิบคนได้ละตัวเลขพี่ไม่แน่ใจนะเพราะมีการเพิ่มเข้าตลอดเหมือนกัน
ครับ โอเคครับ ทีนี้อยากกลับมาที่ตัว Livinginsider ก่อนพี่ตาล ตอนนี้ Livinginsider ของเราครับ อ่า ประกอบธุรกิจอะไร แล้วก็มี Product อะไรบ้าง
เราทำแพลตฟอร์มเกี่ยวกับอสังหา
อ่า ครับ
หลายด้านก็คือตอบโจทย์คนที่อยู่ในตลาดอสังหาซื้อขายเนี่ยก็จะมีทั้งที่เป็น
อืม
Marketplace มีทั้งที่เป็นส่วนของนายหน้าแยกเฉพาะคือ Agentable มีบริหารจัดการค่าเช่า
อืม ครับ
LivingPlus
อืม Livinginsider ของเราจะมี Product ค่อนข้างเยอะมีแอป
เยอะ
มีฟีเจอร์ใหม่ๆตลอด ก็คือชั้นนี้เป็นคนพัฒนา
เยอะ ใช่กันนี้หมดเลย
อ่าทีนี้พี่ตาลมีการบริหารจัดการพนักงานในแผนก
ใช่
dev ยังไงครับ
จริงๆ dev ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้างจะยากและมีความซับซ้อนพอคนมันเยอะเนี่ยพี่ดูแลไม่ไหว
อืม ครับ
ก็ต้องมีหัวหน้าทีมเราก็จะมี ซี ที โอ ก็คือ
ไหนครับ
พี่อุนั่งอยู่ข้างในตรงมุมนั้น
โอเค เดินไปหาพี่อู๊ดเดี๋ยวพี่ตาล
ได้ครับ
ครับ เดี๋ยวพี่อู๊ดแนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่ะสวัสดีครับผมอูนะครับ ซี ที โอ Livinginsider นะครับผมผมดูแลทีม Dev ทั้งหมดนะครับของบริษัทนะครับ
ตอนนี้พนักงานในแผนก dev มีกี่คนพี่อู๊ด
ประมาณสามสิบสามคนครับ
จะเห็นว่าบริษัทเราอ่ะมันมี
อืมอืม
product ค่อนข้างเยอะ
อืมครับ
แอปใหม่ๆ
อืม
หรือฟีเจอร์ใหม่ๆเนี่ยมันมีมาตลอดเลย มีการแบ่งทีมหรือแบ่งงานกันยังไงพี่อู๊ด
ปัจจุบันเรามีแบ่งเป็น product หลักๆอยู่ สี่ ตัวนะครับก็คือมีเว็บไซต์นะครับแล้วก็มีแอปพลิเคชันอยู่
ครับ
สาม แอปพลิเคชันก็จะมีน้องๆในทีมซึ่งก็ประกอบไปด้วย ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Tester และ Dev สาขานั้นๆนะครับแล้วมี
อืม
พี โอ ในการดูแล้วก็ manage ตัว product นั้นๆอยู่ก็จะจัดการในรูปแบบของ Product Team
ครับเดี๋ยวพี่อู๊ดพาทัวร์ได้ไหมครับว่าแต่ละห้องเนี่ยมันคือทีมอะไร
นะครับ อ๋อได้เลยได้เลยได้เลยครับ
ได้ไหม โอเค
โอเค เริ่มด้วยทีมแอปพลิเคชันนะครับทางฝั่งนี้ก็เป็นแอปพลิเคชัน
ครับ
Livinginsider นะครับ Living Stock ครับผม
ครับ แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
อันนี้คือน้องตะวันครับพี โอ LivingStock นะครับผม
ครับ
แอป LivingStock มันมันทำอะไรครับ
อ่าฮะ
จริงๆเราเป็นจะเรียกว่าเป็น Shopee Lazada ของวงการอสังหาก็ได้นะจริงๆเออใช่
อ่า
จะเป็น Shopee หรือเป็น
อ่า
Lazada เลือกแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง
จริงๆก็คล้ายๆกันเนาะก็คือเราเป็นแพลตฟอร์มให้บริการเกี่ยวกับ
เออ
Marketplace ด้านอสังหาโดยเฉพาะอยู่แล้วเวลาใครต้องการหาซื้อบ้านเช่าบ้านเงี้ยหรือคอนโดเงี้ยก็เข้าเว็บเราได้ครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับ
ข้างนอกนี่ก็จะประกอบไปด้วยทีมเว็บไซต์นะครับ แล้วก็งานหลังบ้านที่ทำแบบ support ในแอปพลิเคชัน LivingStock แล้วก็เว็บ Livinginsider ด้วยครับผม ก็จะกำลังขมักเขม้นในการที่จะดูแบบ hotfix อะไรต่างๆ ที่มีการแจ้งเข้ามานะครับ แล้วก็พัฒนาแพลตฟอร์มให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันทุกวันนะครับผม
โอเคครับ
ห้องถัดไปนะครับ
ทีมอะไรครับ
ก็จะเป็นทีมแอปพลิเคชันนะครับ LivingPlus นะครับผม
ขออนุญาตนะครับ
ของ Living Plus นะครับก็จะบรรยากาศแบบว่า
พี่เป้สวัสดีครับ
feel แบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะครับแบบ
อ่า
ติดการ์ตงการ์ตูนนั่นนู่นนี่นะครับผมหลักๆก็จะมีพี่เฟรมครับเป็น พี โอ LivingPlus นะครับผมเฟรมแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ชื่อเฟรมครับ เป็น พี โอ LivingPlus ครับ
พี่เป้ครับ LivingPlus นี่คือแอปอะไรครับผม
อ่า LivingPlus ก็
คร่าวๆสั้นๆเลย
คร่าวๆ
อ่า
อ่าเก็บค่าเช่าแล้วกัน
โอเคครับ
อ่าหลักๆคือเก็บค่าเช่าอ่าแล้วก็จ่ายเงิน
อ่า ก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่เอามาช่วยให้กับคนปล่อยเช่าอสังหาได้
ใช่ครับ
ส่วนที่เป็นมันสมองและไอเดียต่างๆ จะเป็นห้อง ยู ไอ นะครับผม
อ่า
ก็คือมาทางนี้นะฮะคนที่รับ requirement ใช่รับ
ขอโทษนะครับ วิธีการใช้งาน
requirement จาก CEO รับมาแบบแล้วมาวิเคราะห์ต่อเพื่อจะแบบทำให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ คิดต่อยอดแล้วก็ตีโจทย์ให้แตกนะครับ ก็จะเป็นทีม ยู ไอ นะครับ
ห้องนี้ก็จริงๆจะมีความเหมือนช่างกลหน่อยนะชอบเขียนอะไรเต็มไปหมดเลยบนผนังเลยเด็ก
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ไอเดียพวกนี้ถ้าเกิดอยู่ในอยู่ในในหัวเราเราอาจจะแบบนึกภาพไม่ไม่ค่อยออกเพื่อให้แบบเพื่อนร่วมงานได้แบบว่าได้รู้ว่าเออเราคิดอะไรอยู่ใช่ไหมครับก็จะมีการเขียนในลักษณะต่างๆ
<laughs> อืม
เพื่อจะบอกว่าเอ้ยมันเป็นแบบนี้นะ
อืม
มีองค์ประกอบแบบนี้นะ
อืม
รายละเอียดฟังก์ชันต่างๆ ประมาณนี้นะ จะได้แบบเป็นการ remind ตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องในฝั่งของแอปพลิเคชัน Agentable นะครับ ก็จะมีพี่โอม พี่โอมเป็น พี โอ
สวัสดีครับ ชื่อโอมครับ เป็นอ่า พี โอ Agentable ครับผมอ่าเป็นแอปพลิเคชันสำหรับอ่าให้นายหน้าใช้งานครับ ขอบคุณครับ
ไอ้นี่สร้างภาพบอกเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เปิด YouTube ดูเพลงอยู่เลยตอนนี้เปลี่ยนเป็นงานละ
อ่าล่าสุดพี่ตาลมี service ใหม่ด้วย
อ๋อใช่ครับก็คือเราก็เป็นคล้ายๆกับที่ปรึกษาทางด้านการพัฒนาโครงการและการขายคือครบวงจรอ่ะพัฒนาโครงการ
อืม
marketing sales ให้กับผู้ประกอบการอสังหาสมมติผู้ประกอบการอสังหาละเจ้าไหนเนี่ยที่เขามีทุนมีไอเดียแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้มันเป็นโปรเจกต์เราก็จะเข้าไปช่วยเขาทั้งหมด
อืม อืม ครับ อืมเห็นว่าพี่ตาลมีประชุมวันนี้ด้วย
ครับ ใช่ใช่เดี๋ยวก็จะไปละโครงการ
งั้นเดี๋ยวขอติดรถไปด้วยได้ไหมพี่ตาลจะได้คุยเกี่ยวกับตัวที่มาที่ไปของ
ได้เลยครับ
product นี้ด้วย
ไปได้ใช่ไหมมีเวลาให้มันไม่ต้องทำงานใช่ไหม
ไปได้ไปได้ไปได้ครับ
โอเคอยู่อยู่แถวๆเนี้ยแถวแถวแถวพระรามเก้า
เพราะอยู่กับผู้บริหารอยู่แล้วเนี่ยเรียกว่าทำงาน
โอเค
โอเคครับวันนี้
อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่อุ๊ก่อนนะขอบคุณมากครับพี่อุ๊ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ
ตัว service ใหม่ที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้จุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นมาได้ยังไงครับพี่ตาล
ก็จุดเริ่มต้นของ service ตัวนี้ต้องอธิบายก่อน service นี้มันคือสิ่งที่เราจะพยายามเข้าไปช่วยผู้ประกอบการรายเล็กถึงกลางเนี่ยนะครับเวลาเขาอยากจะทำโครงการอสังหาเนี่ยเนื่องจากเขาจะมีที่ดินแล้วก็มีทุนอยู่แล้วเนี่ยแต่ปัญหาที่เขาติดคือว่าเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรที่เหมาะสมเขาไม่รู้ว่าทีมงานที่เกี่ยวข้องต้องมีใครบ้างรวมถึงไม่รู้ว่าเมื่อเขาทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ยเขาจะทำยังไงให้มันขายได้ซึ่งทาง Livinginsider เนี่ยก็เรามีความเชี่ยวชาญด้านนี้อยู่ในระดับหนึ่งอยู่ละจากประสบการณ์ที่ทำให้กับหลายๆเจ้าเราก็เลยนำเสนอ service ตรงนี้เพื่อมาแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับเขาโดยการเริ่มต้นตั้งแต่ทำ feasibility study ก็คือการดูความเป็นไปได้ของโครงการว่าโครงการนี้เหมาะจะเป็นอะไรใช้งบประมาณเท่าไหร่
อืม
นะครับแล้วก็รวมถึงว่าจะต้องขายประมาณเท่าไหร่แล้วก็จะสร้างกำไรได้เท่าไหร่ด้วยซึ่งก็เป็นสิ่งที่สามารถจะให้ทางผู้ประกอบการเนี่ยเรียกว่าไม่ต้องไปวุ่นวายในการสร้างทีมงานขึ้นมาเราสามารถทำให้ได้หมดเลย
โอเคแสดงว่าถ้าจากพี่ตาลเล่ามาคือว่าเรามีครบองค์ประกอบเลยถ้าใครต้องการที่แบบอยากจะสร้างอสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองแต่ไม่รู้ว่าเฮ้ยวิธีการมันเป็นยังไงมาติดต่อเราได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
และเดี๋ยวเราจะดูความเป็นไปได้ของที่ดินตรงนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่ามันเหมาะสร้างอะไรก่อสร้างแบบไหนดีไซน์ยังไงแล้วก็ขายให้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับพี่ตาลด้านหลังนี้ของเรานี่คือที่ดินโครงการ แปดสิบเก้า Resident
ใช่ครับที่ดินประมาณสิบเอ็ดไร่ใจกลางเมืองซึ่งหาไม่ได้อีกละปาร์คมองดูรอบๆปาร์คจะเห็นว่ามันมีแต่ตึกสูงๆทั้งนั้นเลย
อืม ครับ นะ ใช่นะนี่ก็คอนโด
ใช่นี่คอนโดคอนโดคอนโดหมดเลยใช่
เนี่ยคอนโดคอนโดคอนโดหมดเลย
ใช่มันพิสูจน์ว่าที่ดินแปลงเนี่ยมันเป็นทำเลที่ก็พูดง่ายๆว่าเราเป็นแทบจะเป็นหมู่บ้านเดียวที่ผุดขึ้นมา
อ่า อืม
ท่ามกลางทำเลคอนโด
คอนโด
ใช่ซึ่งหาไม่ค่อยได้แล้วที่ทำได้แบบนี้
ตอนนี้อ่าสร้างถึงขั้นตอนไหนแล้วพี่ตาล
เราเริ่มก่อสร้างมาสักประมาณเดือนหนึ่งแล้วตอนนี้ก็คือระบบสาธารณูปโภคต่างๆระบบถนนอะไรเนี่ยพร้อมหมดแล้ว
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้ก็กำลังจะสร้างบ้านที่อยู่ในโซนของเฟสแรก
อือฮึ
ซึ่งจะเป็นบ้านตัวอย่างไปด้วยในตัวจะเสร็จประมาณสักช่วงตุลาเนี่ย
อืม
เสร็จละคุณก็เข้ามาดูบ้านตัวอย่างดูอะไรได้ละทั้งโครงการเลยเนี่ยบ้านจะเสร็จทั้งหมดอ่ะพร้อมอยู่เลยใช่ไม่ไม่น่าจะเกินกันยายนปีหน้า
ที่พร้อมเขาอยู่ ปีหน้าก็เสร็จแล้วแสดงว่าถ้าจำนวนที่ดินขนาดนี้กับ
ใช่
ตัวยูนิตในบ้านเนี่ยค่อนข้าง private มากๆเลยนะโครงการเนี่ยพี่ตาล
ใช่ครับสิบเอ็ดไร่มีแค่หกสิบสองหลัง
อืม
เราพยายามจะเน้นเรื่องความเป็นธรรมชาติและความเป็นส่วนตัวให้ให้โครงการนั้นต้องการให้คนที่อยู่ข้างในรู้สึกเป็นส่วนตัวก็เลยสร้างไม่เยอะ
อืม ครับ
หลังหนึ่งก็ค่อนข้างจะใหญ่
ผมสังเกตเห็นข้างในยังมีต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้มันเป็นต้นไม้ที่เก่าแก่ของพื้นที่นี้เลยไหมครับอ๋อ
เจ้าของโครงการเขาเป็นคนรักต้นไม้เขาชอบทำโครงการที่เป็นธรรมชาติ
อืม ครับ
เขาก็ทำที่เขาใหญ่ด้วยแต่ว่าคราวนี้พอเราจะทำโครงการเนี่ยแน่นอนว่าเวลาเราทำโครงการหลายๆครั้งเนี่ย
อ๋อ ครับ
เจ้าของก็ต้องการกำไรสูงสุด
อ่าใช่
ใช่ไหมคราวนี้ตอนที่เราทำฟีดครั้งแรกเนี่ยก็สถาปนิกก็นำต้นไม้ออกนะครับก็ทำให้ มันมีบ้านเพิ่มขึ้นใหม่ก็ประมาณสี่หลัง
อ๋อ
สี่หลังนี้ก็ประมาณสักแปดสิบล้าน
อ่าใช่
เจ้าของเขาบอกไม่เอาขอเอาสี่หลังนั้นทิ้งไปเลยขอเอาเป็นต้นไม้นี้เก็บไว้แล้วก็ทำสวนรอบๆมันดีกว่าเขายอมขาดรายได้ส่วนนั้นไปแต่ขอให้หมู่บ้านมีธรรมชาติดีกว่า
อืม อืม ครับ อืม
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปในการเก็บตัวนี้ไว้
ทีนี้ในตัว Product ตัวนี้พี่ตาลโครงการ แปดสิบเก้า Resident ตรงนี้มีความน่าสนใจยังไงครับ
น่าสนใจอันดับแรกเลยคือทำเล
อืม
คือปัจจุบันเรารู้อยู่แล้วทำเลพระรามเก้าตอนนี้มันถือว่าเป็นทำเลอันดับต้นๆของประเทศไทยละปัจจุบันเนี่ยขายกันอยู่ตารางวาละเกือบหนึ่งล้านบาทละ
อ่า อืม
นั่นหมายความว่าถ้าจะมีบ้านสักที่ผุดขึ้นมาเนี่ยมันใช้คำว่าแทบเป็นไปไม่ได้เลยน่าจะเป็นบ้านที่ทำเลดีที่สุดนะในรอบหลายสิบปีของประเทศไทย
ครับ
ติดถนนใหญ่สี่เลนแล้วก็อยู่ ห่างจากรถไฟฟ้าใต้ดินแค่ไม่กี่ร้อยเมตรห่างจากห้างแค่นิดเดียวเองแทบจะเป็นบ้านอันเดียวที่แทรกขึ้นมาอยู่ระหว่างคอนโดเป็นบ้านในเมืองอย่างแท้จริงอ่ะ
ใช่ ใช่ Product ตัวนี้ครับมันดีไซน์ออกมาเป็นรูปแบบไหนครับพี่ตาล
บางทีในเชิงสถาปนิกก็อาจจะเรียกว่าบ้านทรงอิสระแต่ว่ามันมีความคล้ายบ้านบ้านแฝด
ครับ
คือผนังมันก็จะแยกกันนะครับก็จะมีที่ติดอยู่เป็นโครงสร้างของคาน
อืม
อยู่บริเวณชั้นหนึ่งตรงห้องครัวเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วถ้ามองโดยภาพรวมแล้วบ้านมันเหมือนเหมือนบ้านเดี่ยวเลย
อืม
ก็คือหลังหนึ่งก็เริ่มต้นสักยี่สิบแปดตารางวาหลังใหญ่สุดประมาณสักเจ็ดสิบเก้าตารางวาซึ่งถือว่าใหญ่พอสมควร
อ่า ครับ
ก็เป็นบ้านสี่ชั้น
อืม
นะครับแล้วก็มีลิฟต์ด้วยจะมีอยู่ประมาณแปดหลังที่เป็นหลังโปรโมชั่นที่ไม่มีลิฟต์นอกนั้นก็จะมีลิฟต์หมดเลย
อ๋อ ครับ
บางหลังมีสระว่ายน้ำด้วยบางหลังจอดรถได้สี่คันก็เป็นหลังค่อนข้างใหญ่
อ่า อ่าใช่ผมเห็นว่าบางหลังมีสระว่ายน้ำด้วย
ใช่ครับหลังค่อนข้างใหญ่
อืมราคาขายเริ่มต้นเท่าไหร่ครับพี่ตาลโครงการนี้
ประมาณ สิบแปด สิบเก้า ล้าน
อ๋อ
ประมาณนั้นเริ่มต้นไปถ้าหลังใหญ่สุดก็สักประมาณไม่เกินสามสิบล้าน
อืมโอเคถ้าเราเทียบราคานี้กับละแวกใกล้เคียงมันเป็นยังไงครับพี่ตาล
ครับ เทียบไม่ได้เลยในบริเวณนี้จะไม่มีบ้านให้เทียบเพราะว่ามันเป็นทำเลของคอนโดเพราะที่ดินมันแพง
อืม
ก็น่าจะมีของเราที่เดียวนี่แหละที่โผล่ขึ้นมา
แล้วมาเจอที่ดินแปลงนี้ได้ยังไงครับ
อ่าเป็นเรื่องบังเอิญครับพอดีเจ้าของเขาติดประกาศ
อ๋อ
หาประกาศที่ดินไว้วันนั้นบังเอิญขับรถผ่านมาแล้วก็เห็นว่าที่ดินแปลงนี้ดีก็เลยลองไปเสนอทางผู้ประกอบการรายเนี่ยว่าสนใจจะทำโครงการไหมเห็นพูดพูดอยู่ว่าอยากหาที่ดินในกรุงเทพ
ครับ อ่า
เขาก็เลยขับรถมาดูกันแล้วบอกเอ้ยน่าสนใจเขาก็เลยเริ่มเริ่มทำตรงนี้เราก็เลยเสนอตัวว่าถ้าอย่างนั้นอยากทำตรงนี้ขอให้ Living ได้เป็นทางจัดการในเรื่อง Marketing แล้วก็ solution อื่นๆให้ไหมก็โอเคก็ได้เริ่มทำงานด้วยกัน
อืม จริงๆผมอะได้ข่าวมาว่าพี่ตาลแบบมีแผนจะเข้า ไอ พี โอ ในเร็วๆนี้ใช่ไหมฮะ
เข้าจากไหนเนี่ย
อ่ะข่าวจากพี่ตาลเหรอครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับ
ก็คิดว่าเอาให้ชัวร์ก่อนตอนนี้เราทำมาเกือบสิบปีแล้วเนาะพนักงานก็เยอะในแพลตฟอร์มของเราเริ่มมีลูกค้าต่างชาติใช้เยอะถึงขนาดมีบางทีต่างประเทศก็สนใจสอบถามมาว่าอยากจะไปทำอะไรกับเขาที่ต่างประเทศไหมเราก็เลยมองว่าด้วยธุรกิจของเราเนี่ยมันสามารถสเกลได้
อืม ครับ ครับ อืม
ไปต่างประเทศได้ไม่ได้ไปไกลนะก็คือเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละ
อ่า
นั้นถ้าเราจะไปแบบนั้นได้ในเวลารวดเร็ววิธีการก็คือเราก็ต้องมีต้นทุนที่เข้ามาค่อนข้างเร็ว
อืม
การเข้าตลาดก็เป็นการระดมทุนทางหนึ่งที่สามารถจะ growth เราให้โตได้เร็วกว่าแบบออร์แกนิกที่เราเป็นแต่ตอนนี้ถ้าเรามองว่าเราต้องการไปได้เร็วกว่านี้ทางหนึ่งก็คือการ ไอ พี โอ เข้าตลาดก็น่าจะสักประมาณไม่เกินสองปีเพราะจริงๆเราเข้าเกณฑ์หมดละ
อืม ครับผม อืม
ตามที่กลต.ต้องการ
สุดท้ายนี้อยากพี่ตาลฝากนิดนึงครับลูกค้าก็ได้ที่อยาก ใช้งาน Livinginsider มันดียังไง
ก็สำหรับ ลูกค้าหรือแฟนคลับของ Living ก็ขอบคุณนะครับที่ support เรามาตลอดก็สิ่งที่ท่านให้เรามาเราก็เอามาพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าทำอะไรได้เราก็ทำเต็มที่นะครับใครที่กำลังตามหาบ้านคอนโดหรืออสังหาดีๆอยู่นะครับก็ใน Livinginsider เนี่ยมีแน่นอนให้ท่านเลือกรวมถึงเจ้าของหรือนายหน้าที่ต้องการจะได้ลูกค้านะครับจากอสังหาริมทรัพย์ก็สามารถใช้
ครับ
Living เป็นช่องทางในการขายได้เช่นเดียวกัน
อืม ได้ครับครับวันนี้ขอบคุณพี่ตาลมากๆครับที่มาแชร์ทั้งเรื่องราวของตัวเองด้วยนะครับรวมถึงความเป็นมาของ
ครับผม ครับ
Livinginsider วันนี้ด้วยครับเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะได้รับข้อมูลไปค่อนข้างเยอะมากเลยขอบคุณพี่ตาลอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับปาร์ค